วันนี้ก็มีคนประสานผมนะครับโทรประสานผมนะครับว่าขอเบอร์โทรศัพท์ผมนะครับว่าท่านแม่ทัพกุ้งจะโทรหานะครับ
ถ้าพูดไปนะเราก็ไม่อยากจะย้อนออกไปมากมายก็ถือว่ามันผ่านมานานแล้วก็เป็นเรื่องของการหารือปกติทั่วไปซึ่งไม่ได้ไม่ได้เป็นคำสั่งอะไร
อึดอัดครับแม่ทัพกุ้งอึดอัดครับคือจะพูดไปก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ขอร้องว่าโอ้ยอย่าไปพูดเลยเดี๋ยวมันจะวุ่นไปใหญ่นะครับ
ก็ขออนุญาตไม่พูดถึงแล้วก็ผู้บัญชาทุกระดับท่านทำหน้าที่ได้อย่างดีที่สุดแล้วนะครับตั้งแต่ท่านนายกท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมท่านผู้การทหารบกผู้การทหารสูงสุดได้ร่วมกันได้ทำหน้าที่ให้กับประเทศชาติบ้านเมืองในห้วงสี่คืนห้าวันนั้นเราได้ทวงคืนแผ่นดินได้ตามที่พี่น้องประชาชนได้รับรู้ทำได้ดีที่สุดแล้วครับ
โดยส่วนตัวผมเชื่อว่ามีคนโทรสั่งแม่ทัพกุ้งจริงๆนะครับว่าเฮ้ย ท่านแม่ทัพให้หยุดยิงเถอะ เดี๋ยวเราจะได้คุยกับเขมรได้นะครับ มีเหตุผลตามหลังไปนะครับแต่แม่ทัพไม่ยอมหยุดนะครับเพราะกำลังรบติดพันอยู่นะครับ
ถ้าพูดไปนะ
แต่พอแม่ทัพกุ้งออกมาเปิดเผยนะครับว่า
เราก็ไม่อยากจะย้อนออกไปมากมายก็ถือว่ามันผ่านมานานแล้ว
มีการโทรสั่งหลังจากปะทะกันวันที่ยี่สิบสี่ได้หกชั่วโมง
ก็เป็นเรื่องของการหารือปกติทั่วไปซึ่งไม่ได้ไม่ได้เป็นคำสั่งอะไร
ผู้บังคับบัญชา ก็ไปบี้
ก็ ทุกฝ่ายก็
ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ไปบี้ไม่อยากต่อความยาวสาวความยืดเพราะเหตุการณ์มันผ่านมาแล้วนะครับ
ยืนยันว่าทำหน้าที่ ผู้บัญชาทุกระดับทำหน้าที่ตัวเองได้อย่างดีที่สุดแล้ว
แล้วผู้มีอำนาจเขาก็หมดอำนาจไปแล้ว
ทุกท่านนะครับ ก็ก็อาจจะเป็นความเข้าใจ
แม่ทัพกุ้งเลยพูดให้มันซอฟลงหน่อยให้มันอ่อนลงหน่อยว่า
ของ ของการสื่อสารความเข้าใจผิด ของ
ก็มีเขาโทรมาแต่โทรมาหาลือว่าแนะนำนะครับว่าให้หยุดยิงเถอะเดี๋ยวจะได้คุยกับเขมรได้อะไรได้นะครับ
ข้อมูลต่างๆ ก็ยืนยันว่าณวันนี้เนี่ยเราขอ ตัวผมเองก็ไม่อยากที่จะไปพูดถึง ในย้อนกลับไปซึ่งมันเป็นอดีตมานานแล้วแล้วก็
แม่ทัพกุ้งเป็นคนมีมารยาทไง นะครับเป็นคนมีมารยาทไง นะครับถ้าพูด คนโทรสั่งนี่ก็พังครับ คนโทรสั่งนี่ก็พังครับ นะครับ ผมเห็นใจแม่ทัพกุ้งนะ นะครับ และท่านเป็นคนเรียบร้อยไงเป็นคนเรียบร้อยนะ แต่ผมถือว่าไอ้แผ่นดินที่ได้คืนมาสิบ สิบจุดเนี่ยนะครับ เป็นฝีมือแม่ทัพกุ้งนะครับโดยการสนับสนุนของผู้บัญชาการทหารบกนะครับท่านผู้บัญชาการทหารบกนะครับแม่ทัพปูเนี่ยนะครับ แล้วก็ผู้บัญชาการทหารอากาศนะครับ ผมถือว่าเป็นผลงานนะครับผมก็ชื่นชมอยู่นะครับ ผมเชื่อว่าท่านไม่โกหกครับแม่ทัพกุ้งไม่โกหกครับ วันนี้ก็มีคนประสานผมนะครับโทรประสานผมนะครับว่าขอเบอร์โทรศัพท์ผมนะครับ ว่าท่านแม่ทัพกุ้งจะโทรหานะครับแม่แม่ทัพกุ้งถ้าบอกพี่เรวัชว่าใครโทรนะกูมาบอกตรงนี้แหละมาบอกในไลฟ์สดนี่แหละว่าใครนะ นะครับ ก็เรื่องจริงอะนะครับเรื่องจริงอะนะครับ อึดอัดครับแม่ทัพกุ้งอึดอัดครับคือจะพูดไปก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ขอร้องว่าโอ้ยอย่าไปพูดเลยเดี๋ยวมันจะวุ่นไปใหญ่นะครับ เดี๋ยวอีกฝ่ายนึงก็ไปบอกว่าต้องแจ้งข้อกล่าวหานะครับ ถ้าโดยส่วนตัวผมก็ มันยังไม่ถึงกับเป็นข้อหากบฏหรอกนะ เพราะคนที่โทรไปเนี่ยเขาก็หวังว่าจะให้หยุดยิงนะครับจะให้หยุดยิงแล้วจะได้คุยกับเขมรนะครับเจรจากันอะไรกันไม่อยากให้ทั้งสองฝ่ายบาดเจ็บล้มตายนะฮะ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับผมก็เห็นใจแม่ทัพกุ้งนะครับ ท่านเป็นคนเรียบร้อยไง <laughs> เป็นคนเรียบร้อยไงนะครับเป็นคนเรียบร้อยนะ ผมไม่เคยตำหนิแม่ทัพกุ้งเลยนะครับ ไม่เคยตำหนิแม่ทัพกุ้งเลย ก็ผมฟัง สัมภาษณ์แล้วนะครับฟังสัมภาษณ์ท่านแม่ทัพกุ้งแล้วเนี่ย บอกว่าท่าน พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีกลาโหมแม่ทัพกุ้งบอกไม่ใช่ บอกผู้บัญชาการทหารบกหรือเปล่าแม่ทัพปูเขาบอกไม่ใช่นะครับแล้วก็ถามว่า แล้วผู้บัญชาการทหารสูงสุดเวลานั้นเปล่าแม่ทัพกุ้งก็บอกว่าไม่ใช่ แล้วถามว่าใคร แล้วเขาถามไปที่คุณภูมิธรรมด้วยนะครับรักษาการรองนายกรักษาการนายกเวลานั้นว่าใช่คุณภูมิธรรมแม่ทัพกุ้งก็บอกไม่ใช่ แค่นี้มันก็เหลือคนเดียวเลยครับ <laughs> นะฮะแค่นี้ก็เหลือคนเดียวเลยนะครับ ก็ พิธีกรก็ถามต้อนแม่ทัพกุ้งฮะผมสงสารแม่ทัพกุ้งนะ นะครับ ถามว่าใช่ไหมไม่ใช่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 แล้วมันไม่ถามอยู่คนเดียวอะนะฮะ <laughs> แม่ทัพกุ้งเป็นคนเรียบร้อยไงเป็นคนเรียบร้อยพูดน้อยนะครับมาเนี่ยแต่โดนนักข่าวต้อนถามว่าคนนี้ใช่ไหมครับไม่ใช่คนนี้ใช่ไหมครับไม่ใช่คนนี้ใช่ไหมครับไม่ใช่นะครับ <laughs> ไม่ใช่ นายกหนูแล้วครับตอนนั้นนายกหนูเป็นฝ่ายค้านอยู่ครับนายกหนูเป็นฝ่ายค้านอยู่นะครับไปเล่ร่อนอยู่ชายแดนอยู่นู่นนะครับไปเล่ร่อนอยู่กับแม่ทัพกุ้งนะครับ มา ก็ไม่เป็นไรเป็นดุลพินิจของท่านนะครับเพราะท่านผู้หลักผู้ใหญ่แล้วนะครับ พอโอ้ยไม่ใช่ลุงป้อมแล้วครับลุงป้อมไม่ได้มีอำนาจวาสนาอะไรกับเขานะครับลุงป้อมจะไปมีอำนาจวาสนาเป็นฝ่ายค้านครับ เขาไล่ออกจากการร่วมรัฐบาลไปแล้วนะครับ แต่ผมคิดว่าคงจะ ผมสันนิษฐานแล้วนะครับว่าคงโทรไปว่าหยุดหยุดได้ไหมหยุดยิงก่อนได้ไหมจะได้พูดคุยกันจะเจรจากันอย่างนั้นมากกว่านะครับ หยุดได้ไหมนะฮะ ผมก็ไม่อยากรู้แล้วละครับว่าใครนะฮะมาเนี่ยนะครับเมื่อวานผมออกมาไลฟ์ว่าแม่ทัพกุ้งบอกมาเลยว่าเป็นใครให้มันรู้ดำรู้แดงไปเลยนะครับ แต่ปรากฏว่า ท่านไม่พูดนะครับก็ขอให้ความลับเนี่ยตายไปกับตัวท่านนะครับแม้ว่า จะมีพี่น้องประชาชนบางท่านไปต่อว่าท่านนะครับว่าไม่พูดแล้วมานั่นทำไมผมคิดว่า พิธีกรในการซักถามอย่างคุณปองอัญชลีเนี่ย มืออาชีพครับ มืออาชีพครับ นะฮะมืออาชีพนะครับ แล้วก็เขาถามดักหน้าดักหลังอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ผมนี่ไม่หลุดแล้วครับ <laughs> กับผมนี่ไม่ตายไม่แล้วครับมาเนี่ยนะครับต้องเรียนพี่น้องประชาชนที่อยู่แนวชายแดนนะครับ โดยเฉพาะอีสานตอนบนอีสานตอนล่างและจังหวัดสระแก้วนะครับ กัมพูชาทำท่าไม่ดีแล้วครับ ทำท่าไม่ดีเมื่อเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาวันที่ สิบสองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ สิบห้านาฬิกาห้าสิบเก้านาทีตีซะว่า สิบหกนาฬิกาสี่โมงเย็นครับ รัฐบาลกัมพูชาออกแถลงการว่า ทหารไทย ยิง ประชาชนชาวกัมพูชาได้รับบาดเจ็บ ห้าราย นะครับ ทางไทยเขาบอกว่า เวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาได้ยินเสียงปืนเล็กนะครับเป็นปืนอาก้า ดังขึ้นในฝั่งกัมพูชา ประมาณสิบนาที แล้ว เราไม่ได้ทำการยิงตอบโต้อะไรเลยฝ่ายไทยไม่ได้ทำการยิงตอบโต้เลยนะครับแต่รัฐบาลกัมพูชาออกแถลงการมาเป็นเรื่องเป็นราวเลย แล้วก็ สร้างภาพนะครับปล่อยข่าวมาว่ามีคนเจ็บมีคนเจ็บ มีประชาชนชาวกัมพูชาเจ็บ บางข่าวก็ปล่อยมาว่าเป็นทหารพรานเป็นทหารกัมพูชาเจ็บโดนทหารไทยยิง ลักษณะอย่างนี้เป็นไปได้สองกรณีหนึ่ง กัมพูชาสร้างสถานการณ์นะครับสร้างสถานการณ์หรือ แม่นเมาแล้วยิงกันเองก็ไม่รู้ หรือทะเลาะกันก่อเหตุยิงกันเองก็ไม่รู้นะครับพอมีคนจบเจ็บเข้า ก็บอกว่า ทหารไทยยิงมันก็ไปฟ้องชาวโลกเลยครับว่าทหารไทยใช้ความรุนแรงเพื่อจะสร้างความชอบธรรมให้มันใช้อาวุธได้ สร้างความชอบธรรมว่า เขมรถูกไทยรังแก เอาอย่างนี้นะเราเป็นพี่น้องประชาชนชาวไทยด้วยกันเนี่ยเอาที่ทหารไทยเหยียบกับระเบิดขาขาดไปเนี่ยมันยิงทั้งอาก้ายิงทั้งเครื่องยิงลูกระเบิดมาเนี่ยทหารไทยยังไม่ตอบโต้เลยทหารไทยไปที่บ้านสระแก้วไปที่บ้านหนอง หนองอะไรหนองยาแก้วหนองจาน เขมรกวนตีนเหลือเกินทหารไทยยังไม่กล้ายิงเขาเลยนะครับจะรื้อบ้านก็ยังไม่กล้าเลยมันเป็นไปไม่ได้ที่ทหารไทยจะไปยิงนะครับเราประเมินสถานการณ์ณเวลานี้ในฐานะที่เราเป็นชาวบ้าน เตรียมพร้อมอพยพเถอะครับผมไม่ได้พูดให้ท่านตกใจนะครับควันไฟมันเริ่มคุกรุ่นมาแล้วนะครับ และเขมรมันคิดว่าเที่ยวนี้นี่มันจะสู้ไทยโดยใช้ ไอ พี เอส แอล ศูนย์สาม เลย หรือใช้กองทัพโดรนของมันที่มีอยู่ นอกจากไอ้จรวดบั้งไฟ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด มาแล้วเนี่ยนะครับก็ลองใช้ดู ฮุนเซน ลองใช้ดู ผมเชื่อมั่นว่าเที่ยวนี้กองทัพอากาศถ้ามันใช้โดรนบินล้ำแดนเข้ามามาทิ้งระเบิดใส่บ้านเรือนประชาชนหรือใช้ พี เอส แอล ศูนย์สาม ผมเชื่อคฤหาสน์ไอ้ฮุนเซนไม่เหลือซากแน่ ไทยจะต้องตัดไม้ข่มนามเลยนะครับต้องไปบอมบ้านไอ้ฮุนเซนฮุนมาเน็ตเลยนะครับเพื่อให้มันหยุดสถานการณ์หยุดสงครามให้ได้ต้องตัดสินใจทำไม่นั้นไม่จบแล้วครับคนเกเรอย่างฮุนเซนฮุนมาเน็ต มันไม่จบแล้วครับมันเสียท่าไปแล้วปะทะเที่ยวที่แล้วหมดสภาพไปแล้วประชาชนทหารมันตายห้าหกพันคนมันยังไม่ยอมรับเลย เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนไม่ต้องตกใจครับแม่ทัพอากาศ ท่านปัจจุบันเนี่ยพร้อมกำลังของกองทัพอากาศฟิตนะครับ ผมคิดว่าเครื่องบินเนี่ยวอร์มอยู่ตลอดเวลา นักบินรบเนี่ยไม่ได้กลับไปพักที่บ้านแล้วครับแทบจะประจำเครื่องเขาไว้เลยพร้อมที่จะขึ้นภายในห้านาทีสิบนาทีเลยนะครับ ถ้ามันเปิดเกมลุกลานประชาชนพี่น้องชาวไทย หรือมารุกราน พี่น้องทหารตำรวจแนวชายแดนผมเชื่อมั่นว่า กองทัพอากาศบอมแหลกเป็นจุนแน่นะครับ ผมเห็นเมื่อวาน ที่ภูมะเขือ ท่านนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีกลาโหมผบ.เหล่าทัพ ไปดูสถานการณ์จริง ที่แนวชายแดน ท่านประกาศกล้าวแล้วนะ ผมถือว่าเป็นนายกที่ ใช้ได้เป็นนายกที่เข้าท่ากว่าคนอื่นนะ คนอื่นยังพูดอ้อมๆแอมแอมอ้อมๆแอมแอมนะครับที่ผ่านมานะครับ อันนี้ ประกาศแบบอหังการเลยครับ บอกยกเลิกการคุยกันกับเขมร พูดภาษาชาวบ้านว่ามึงกับกูเลิกดีกันเถอะไม่ต้องคุยกันแล้วไอ้ปฏิญญาสัญญาอะไรไม่ต้องไม่ต้องมาคุยกันแล้ว นักข่าวก็ถามแย่ว่าเอ้า แล้วต้องรายงานอเมริกาเปล่าเดี๋ยวอเมริกาพี่ใหญ่ที่มาเรียกเรากับเขมรไก่เกลี่ยกันว่าให้คุยปฏิญธรรมปฏิญญาทำคำสัญญากัน เขาจะโกรธนายกบอกไม่สน ประเทศไทยมีอธิปไตยเป็นของตัวเอง นะครับถ้าเขาจะบีบเราเรื่องภาษีจะขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เชิญขึ้นเลยมันไม่ใช่มีประเทศสหรัฐอเมริกาประเทศเดียว เราก็ค้าขายกับจีนกับรัสเซียกับประเทศในอาเซียนเราประเทศอื่นยังเหลืออีกเกือบสองร้อยประเทศ นะครับถ้าเขาจะทำอย่างนั้นนี่มันเป็นเรื่องของเด็กทะเลาะกันเป็นเรื่องของไทยกับเขมรถ้าจะไปเข้าข้างเขมรเอ็นเอียงไปเข้าข้างเขมรแล้วมาบีบไทย ว่าถ้ามึงไม่ยอมดีกันไม่ยอมคุยกันจะมาขึ้นภาษีเราก็ช่วยไม่ได้ นะครับช่วยไม่ได้ที่จริงเราไม่เข้าข้างใครแล้วครับ ไม่เข้าข้างจีนไม่เข้าข้างอเมริกาเราวางตัวเป็นกลางคบกับทุกประเทศค้าขายกับทุกประเทศนะครับแต่ว่า เขมรมันเกเร มันก็ใช้วิธีอย่างนี้ครับ แอบว่อวางกับระเบิดเรื่อยๆวางกับระเบิดเรื่อยๆทหารไทยก็ไม่กล้าไปลาดตระเวนพอไม่กล้าไปลาดตระเวนมันเป็นคนวางนี่มันก็เอาทหารมันมาตั้งกองกำลัง พอตั้งกองกำลังเสร็จแม่งก็สร้างกระท่อมสร้างที่พักเป็นเพิงพักก่อนอ้างว่าเป็นที่พักทหารเสร็จแล้วเอาครอบครัวมาอยู่สร้างบ้านสร้างเรือน ต้องเด็ดขาดครับ รัฐบาลไทยต้องเด็ดขาดครับ แผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่นของเราตรงนี้ขีดเปี้ยงแม่นมาเลย หลังจากเราไปล้อมรั้วลวดหนามเนี่ยถ้าต่อไปเนี่ยบุกเข้ามานะ ถ้าจะไม่เอาอย่างแรงแต่ต้องเด็ดขาดคือต้องเอาทหารชาร์จเข้าทำการจับกุมเลยว่าบุกรุกเข้ามาในแผ่นดินไทยและติดอาวุธ นะครับและติดอาวุธ ใช้กฎอัยการศึกใช้กฎหมายในบ้านในเมืองเราจัดการเลยเหมือนไอ้สิบแปดเฉลยศึกอย่างเงี้ยครับ ถ้ามันมีการปะทะก็ปะทะกันให้มันแหลกไปข้างหนึ่งเลยครับและเอาให้จบ ต่อไปมันจะได้ไม่แหย่มครับ ต่อไปมันจะได้ไม่แหย่มเข้ามาไม่นั้นกวนตีนอยู่อย่างนี้ครับมันก็ไม่จบสักที มันก็ไม่จบสักทีครับมาเนี่ยนะฮะ ผมว่าเที่ยวนี้เอาจริงแล้วนะ ดู นายกแล้วดูทหารแล้วแล้วก็ผ่านหลักเกณฑ์หลักการแล้วของเราผ่านสมชแล้ว ถูกต้องตามกฎหมายแล้วในการที่จะใช้กำลังนะครับ และรัฐบาลนี่ คงให้ทหารใช้ดุลพินิจในการตอบโต้ได้เต็มที่ครับ บางคนก็ทัวร์ลงนายกอีกนะครับหาว่าบีบน้ำตา นักรบอะไร เขมรครับไอ้เขมรมันว่าคนไทยไม่ได้ว่าแล้วครับว่านายกไปเยี่ยมทหารได้รับบาดเจ็บ ถึงกับน้ำตาซึมถึงกับร้องไห้เชียวเหรอ ไอ้ห่าเขาไม่ได้เป็นนักรบ เขาเป็นนายกรัฐมนตรีเขาเป็นนักการเมือง เออถ้าผู้บัญชาการทหารบอกกูไปร้องที่ เขาร้องนี่ไม่ใช่ว่าเขาแพ้ไม่ใช่ว่าเขากลัวมึงแต่เขาร้องเพราะเขาเจ็บใจมึงไง ว่ามึงพูดภาษาคนไม่รู้เรื่องแอบมาวางระเบิดจนลูกน้องกูขาขาดอีกแล้ว เขาจะกระทืบมึงไอ้เหม็นมึงยังไม่รู้อีกเลย โอ้จริงๆเลยกวนตีนไม่เลิก ถ้าจะจริงใจจริงๆเนี่ย มึงถอนเข้าไปให้หมดถอนทหารไปให้หมด แล้วจัดคนมึงมาเลยเป็นพันคนเลยใส่ชุดสีส้มไทยก็จะใส่ชุดสีส้มหรือสีแดงหรือสีเหลืองอะไรก็ได้ไปเก็บกู้ร่วมกันกวาดไปทีละแดนละแดนละแดนจากพื้นที่แต่มึงไม่ทำอ่ะ เผลอมึงก็แอบมาเผลอมึงก็แอบมานะครับ ผมคิดว่าตอนนี้ทหารไทยเราเตรียมพร้อมหมดแล้วครับเขมรมันก็วางกำลังหนึ่งตรึงแนวชายแดนเหมือนกับตอนเริ่มจะปะทะกันครั้งที่หนึ่งยี่สิบ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปดแล้วนะ ตอนนี้เราก็คงขนกำลังเข้าเต็มพื้นที่แล้วล่ะครับ นะครับ ในมุมของพี่น้องประชาชนเราก็เตรียมเขาไว้เท่านั้นเองครับเตรียมความพร้อมเขาไว้เองครับมันเกิดสถานการณ์ เมื่อคืนผมยังคิดว่าน่าจะเกิดสถานการณ์เลยนะ ผมไม่อยากให้เกิดสงครามแล้วครับ เกิดสงครามมันก็เกิดการสูญเสีย พี่น้องตำรวจทหารและชาวบ้าน มันก็อดที่จะโดนลูกหลงไม่ได้ นะครับ ผมเชื่อว่ามีรอบสองครับ ผมเชื่อว่ามีรอบสองครับ ดูสถานการณ์มันคุกรุ่นแล้วครับมันคุกรุ่นแล้วครับตอนนี้ไม่มีใครมา คุยรู้เรื่องแล้ว ประธานาไอประธานาธิบดีมาเลเซียไหม อันวาอิบราฮิม บอกต้องคุยกันแม่ไออันวาเอ้ย มึงไม่ได้มา มึงไม่ไปโดนไอ้เขมรมันไปวางระเบิดบ้านมึงบ้างนี่ ถ้าขืนทำอย่างนี้จริงๆเนี่ยมันต้องให้ หน่วยจู่โจมเราอะ แอบลักลอบเข้าไปวางระเบิดแถวแถวรอบปราสาทคฤหาสน์ไอ้ฮุนเซนมั่งละมั้งเอากลับของมันนี่แหละเอาไปวางแถวบ้านมันนะครับเอากลับของมันนะปลอมตัวเข้าไปนะครับไปวางแม่นรอบไอ้ปราสาทไอ้ฮุนเซนเนี่ยนะครับ ให้ไอ้ทหาร บี เอส คิว มัน เหยียบมั่ง มันจะได้รู้หัวอกคนถูกวางกับระเบิด มันเอาไปง่ายครับ <laughs> สมมติกระเป๋าผมเนี่ยกระเป๋าผมใบนี้โอ้โหมันใส่ได้สี่ห้าสิบลูกเลยนะครับเนี่ย แอบเข้าไปนะแล้วมันวางง่ายครับขุดขุดขุดหน่อย แอบวางแล้วก็กลบวางแล้วก็กลบแถวแถวรอบบ้านไอ้ฮุนเซนนั่นแหละ นะครับ โอ้ยถ้าไปวางอย่างนี้นะมันไม่รู้หรอกครับมันคิดว่าศัตรูมันในประเทศมันวางครับ ต้องใช้วิธีอย่างนี้ซะมั้ง จริงๆเลยโอ้โหสงสารน้องๆทหาร เที่ยวนี้ผมคิดว่าทหารเขาคงเอาเด็ดขาดครับท่านไม่ต้องห่วงครับโอ้ยไม่ต้องไปฟังแม่รักมาเลเซียนะครับ ไม่ต้องไปฟังมันก็กระดึงกระดังอย่างนั้นนะครับในประเทศมาเลเซียก็แทบจะขับไล่ประธานาธิบดีมันอยู่แล้ว นะครับเพราะว่าประธานาธิบดีมาเลเซียมันมีผลประโยชน์ทับซ้อนมันต้องการจะไปตั้งบ่อนในเขมร ได้สัมปทานไปสามสิบปีอยากจะขยายไปเก้าสิบปี นะครับ ผมเล่าให้ท่านเล่าฟังเรื่องหนึ่งนะครับบังเอิญผมเนี่ย ได้ไปตลาดนะครับ ได้ไปตลาดที่ซอยวิภาวดีหกสิบสี่นะครับ ไปจะไปซื้อผักครับก็ไปเจอ เอฟ ซี ผมนะครับเขาก็มาทักผม แล้วก็บอกว่า ท่านเรวัชไม่แวะอุดหนุนกันเลยนะ ผมก็เลยแวะอุดหนุน ซื้อข้าวผัดปูข้าวผัดปูมากล่องหนึ่งนะครับข้าวผัดปูไข่ดาวมากล่องหนึ่งนะครับ พี่ผู้ชายกับพี่ผู้หญิงขายของนะครับอายุก็ประมาณหกสิบแหละเขาบอกว่าเขาเพิ่งมาจากประเทศกัมพูชา เขาเป็นผู้บริหารโรงแรมระดับสามร้อยห้าสิบห้องนะครับ เขาบอกว่าท่านเรวัชรู้ไหม ตอนนี้แม่นเจ๊งแล้วโรงแรมที่ผมไปทำเนี่ยเจ๊งหมดสภาพเลยไม่มีคนเลย ไม่มีคนเลย ตั้งแต่ปิดด่านไปนะไม่มีคนไปเที่ยวเลยไม่มีคนไปพักเลย เขาเลยต้องหอบข้าวหอบของกลับบ้านนะครับมาเปิด ซุ้มเล็กๆทำอาหารที่ขายในโรงแรมมาขายเป็นอาหารไฮโซหน่อยเป็นกล่องนะครับแสดงว่าสภาพในบ้านมันนี่แย่ แล้วก็ต้องขอบคุณรัฐบาลอีกแหละ แต่เดิมเนี่ยเราไม่ไม่ไปรังเกียจประชาชนพี่น้องชาวกัมพูชาเลยนะ แม้แต่ แรงงานกัมพูชาที่อยู่ในประเทศไทยเราไม่ได้ไปรังเกียจเลย ไอ้ตรงนี้เป็นเส้นเลือดที่จะไปหล่อเลี้ยงประเทศเขมร มันมาทำงานเดือนหนึ่งมันได้หมื่นกว่าบาทหมื่นกว่าบาทเนี่ยมันก็ส่งไปให้ญาติพี่น้อง ตอนนี้แรงงานกัมพูชาเนี่ยใบอนุญาตให้ทำงานในประเทศไทยขาดอายุแล้ว ประมาณแสนกว่าคน นายกอนุทินประกาศแล้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานประกาศแล้วว่าไม่ต่อใบอนุญาตให้ หมายความว่าอย่างไง พวกนี้แสนกว่าคนต้องกลับประเทศครับ ต้องกลับประเทศเขมรครับต้องส่งกลับครับ ต้องส่งกลับครับ แสนกว่าคนท่านคูณไปเดือนหนึ่งมันได้เดือนหนึ่งประมาณหมื่นบาทขั้นต่ำนะครับหมื่นหนึ่งถึงหมื่นห้านะครับตีซะว่าแสนคนนะฮะคูณตีซะหมื่นสามนะฮะถัวเฉลี่ยค่าแรงนะครับ แสนคนเนี่ยเดือนมันได้ประมาณหมื่นสองพันบาทนะเป็นรายวัน หมื่นสองพัน บาท เท่ากับเดือนหนึ่งเงินเข้าเขมรเนี่ยจากแรงงานเหล่านี้ พันสองร้อยล้านบาท พันสองร้อยล้านบาท จบแล้วนะ เพราะมึงมาแอบวางระเบิดแล้วก็กวนตีนอย่างเงี้ยรัฐบาลไทยเลยต้องเด็ดขาด ต้องส่งแรงงานเหล่านี้อีกแสนกว่าคนกลับประเทศมึง รายได้ที่จะไปหล่อเลี้ยงพี่น้องประชาชนชาวกัมพูชาเนี่ยที่ยากจนเนี่ย อีกเดือนละ พันสองร้อยกว่าล้านบาท เกษตรกรชาวกัมพูชาจะปลูกพืชผักผลไม้ มันสำปะหลังข้าวโพดข้าวยางพารา มะม่วง เข้ามาขายไม่ได้ไม่รู้จะขายให้ใคร ไม่รู้จะขายให้ใคร เรื่องบ่อนนั่นเป็นรายได้ฮุนเซนมัน บ่อนคาสิโนต่างๆไม่มีคนไปเล่นเจ๊งหมดเจ๊งหมด น้ำมันก็แพง สินค้าที่ชาวบ้านใช้อยู่เดี๋ยวนี้ก็ยังเป็นสินค้าประเทศไทย แต่ต้องผ่านไปประเทศลาวและอ้อมเข้าเขมร มันแพงขึ้นค่าขนส่งลาวก็ต้องบวกกำไรขึ้น มึงเจ๊งกับเจ๊งอย่างเดียวอะ เจ๊งกับเจ๊งอย่างเดียวอะนะครับ มันไม่รู้จะทำยังไงไงคุณมาเน็ตกับไอ้ประธานาธิบดีอันวาเบียฮิมมันซีกันนี่ นะครับ สมัยรองภูมิธรรมรักษาการนายกไปเนี่ยไอ้ห่ามันผลักภูมิธรรมเลยออกออกห่างๆเลยแล้วไปกอดคอไอ้ฮุนมาเน็ต มึงเป็นประธานอาเซียนมึงทำอย่างนั้นได้ยังไง ทำไม่เข้าท่าต้องให้เกียรติประเทศไทยไทยเป็นประเทศใหญ่กว่า นะครับ คุณมาเน็ตกับฮุนเซนไม่รู้จะทำยังไงแล้ว ขอให้อันวา พอไทยบอกยกเลิก ปฏิญญา คือสัญญากัน ที่มีมาเลเซียกับ สหรัฐมาเป็นสักขีพยานยกเลิกเราบอกยกเลิกไม่คุยกันแล้ว ต่อไปไม่ต้องมาเป็นมิตรกันแล้วถ้าพูดภาษานักเลงว่ามึงกับกูไม่ต้องมาเป็นมิตรกันแล้ว ให้ไอ้ไอ้ไอ้ประธานอาเซียนกับมารอเนี่ย เรียกร้องว่าต้องมาคุยกันนะไทยไม่คุยแล้วครับ ตั้งหน้ารบกันแล้วครับ ตั้งหน้ารบกันแล้ว ตอนนี้ตั้งหน้ารบกันแล้ว นะ มึงไม่ต้องเสือกหรอกอยู่เฉยๆเถอะ ไอ้อันวา อยู่เฉยๆเถอะนะครับ ไม่มาเป็นประเทศไทยบ้างเนี่ยเจ็บแค้นขนาดไหน นะครับ มันไม่ได้มี power อะไรแล้วครับ ประธานอาเซียน ไทยนี่ก็ถือว่าเป็นพี่ใหญ่ในอาเซียนนะครับ ไทยนี่ถือว่าเป็นพี่ใหญ่นะครับ มาเลไทย นี่เดือนพฤศจิกาแล้ว สิ้นเดือนธันวานี่ก็หมดสภาพแล้วครับเศรษฐกิจภายในกัมพูชาก็ง่อยเปรี้ยเสียขาครับแต่ชาวบ้านเขาไม่อดตายแล้วครับเขาก็มีกินมีอยู่ไปตามสภาพ มันก็จะตึงเครียดไปจนกว่าพี่น้องประชาชน ชาวกัมพูชาเขาทนไม่ไหว แล้วเขาก็เดินขบวนขับไล่ไอ้ฮุนเซนนะครับ ผมว่านะ ตอนนี้ทหารไทยเตรียมพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่เราจะไปบุกเขาก่อนเนี่ยมันก็ไม่ได้คนที่บอกว่าจะรบไม่เห็นรบ มันก็ต้องรอให้เขาเปิดฉากก่อน เราเสียจังหวะไป นะครับเสียจังหวะไปตอนที่ทหารเราเหยียบกับระเบิดขาขาดนะครับเหยียบกับระเบิดขาขาดตั้มแล้วมันมีทหารเขมรอยู่ตรงนั้นสิบห้าคนแต่เราแม่งไปแค่ สี่ห้าคนแถมมีอาวุธปืนไปคนเดียวปะทะกันเราก็เรียบร้อยหมดสี่ห้าคนเนี่ย นะครับ แล้วมันก็ยังยิงปืนเล็กสาดใส่เรายิงเครื่องยิงลูกระเบิดตอนนั้นเนี่ยแม่น่าจะเอาปืนคอเปิดไปก่อนนะครับป๊อกใส่ฐานมัน นะครับปืนใหญ่เราคงจะเข้าไปเสริมไม่ทันแล้วครับ นะครับแต่เดี๋ยวแม่งก็มั่วกันตึ๊บตับตึ๊บตับตรงนั้นเครื่องบินเราจะได้ขึ้นไปบอมฐานมันได้ คราวนี้ก็จะเปิดศึกทั้งแนวนะฮะ ผมมั่นใจกำลังของกองทัพอากาศนะ นะครับมั่นใจนะครับ ที่ถ้าเมที่เขมรมันยังไม่กล้าเนี่ย ผมว่ามันกลัวกองทัพอากาศไทยครับ มันไม่มีเครื่องบินรบเขมรเนี่ยนะครับมันไม่มีเครื่องบินรบนะครับเที่ยวที่แล้วนี่มันชิบหายตายไปตั้งห้าหกพันเนี่ยเพราะเครื่องบินไปบอมนะครับ cluster bomb ไปบอมนะครับ จนกองพลมันละลายไปสองกองพลนะนะฮะ ผมไม่ได้อยากยุให้รบกันแล้วครับ แต่เราต้องทำให้จบในรุ่นเราไง เราต้องทำให้จบในรุ่นเราครับไม่นั้นมันก็เป็นอย่างนี้ครับ เจรจากัน คุยภาษาคนมันรู้เรื่องเหรอ คุยทีไรแม่งก็บอกรอ ศาลโลกมันถือแผนที่หนึ่งต่อสองแสนแล้วมันก็อ้างว่าไทยเนี่ยไปลุกลานมันเอาแผ่นดินมันนะครับคุยภาษาคนกันไม่รู้เรื่องเรื่องแล้วครับมันต้องรบยึดดินแดนไทยคืนให้หมด แล้วก็ตรึงกำลังทหารเขาไว้สร้างกำแพงให้เรียบร้อย ผมเชื่อใจแม่ทัพภาคที่หนึ่งนะ และไอ้พลตรีเบญจพลผบ.กองกำลังบูรพาเนี่ยแล้วมึงมาสร้างฉากว่าทหารไทย กองกำลังบูรพาไปยิงประชาชนชาวเขมร <laughs> เดี๋ยวมึงเจ็บแน่เดี๋ยวมึงเจ็บแน่นะครับ เครื่องบินรบเรามีเยอะครับ <laughs> ประเทศไทยเครื่องบินรบมีเยอะครับมีหลายฝูงบินนะครับกระจายกันอยู่ ทั่วประเทศเลยนะครับเครื่องบินรบเรานี่ ภูมิภาคนี้เราไม่ได้เป็นรองใครแล้วครับนะครับภูมิภาคนี้เราไม่เป็นรองใครครับ ต้องรอดูนะ ทหารเรือก็เข้มแข็งดีครับ ผู้บัญชาการทหารเรือคือระดับผู้บัญชาการเนี่ยนะผู้บัญชาการทหารบกผู้บัญชาการทหารเรือผู้บัญชาการทหารอากาศเข้มแข็งนะครับเข้มแข็งนะครับผมคิดว่าของเราเนี่ยรวมกันเป็นหนึ่งเดียวแล้วนะครับไม่มีการเมืองมาเห็นค้านนะครับ รัฐบาลก็แทบจะปล่อยมือให้ทหาร ฟาดได้เต็มที่แล้วนะครับ แต่มันต้องมีเหตุผลและมีความชอบธรรมในการที่จะเปิดสงครามครั้งนี้เนื่องจากเราเป็นประเทศใหญ่นะครับเป็นประเทศใหญ่นะฮะ เดี๋ยวเขาจะหาว่าไปลุกลานไปรังแกเขา ใจเย็นครับ เพจของกองทัพบกเรืออากาศเขาประกาศความพร้อมอยู่แล้วนะครับ โอ้ยแม่ทัพต้องฟังคำสั่งท่านผู้บัญชาการทหารบกคนเดียวเลยครับ แม่ทัพภาคที่หนึ่งภาคที่สองเนี่ยจะฟังคำสั่งจากผู้บัญชาการทหารบกคนเดียวเลยครับนะครับ แล้วก็ ไอ้กองกำลังของทหารเรือก็ต้องฟังคำสั่งผู้บัญชาการทหารเรือครับนะครับอำนาจเด็ดขาดอยู่ที่นั่นเลยครับ เด็ดขาดครับ ผู้บัญชาการทหารบกทหารเรือทหารอากาศนี่เด็ดขาดนะครับ อำนาจอยู่ที่นั่นครับอำนาจสั่งการเพราะตอนนี้ประกาศกฎอัยการศึกทั้งแนวแล้วไงนะครับ ที่จริงก็เหนื่อยนะวันนี้ไม่อยากจะออกมาไลฟ์หรอกครับแต่ว่าเป็นห่วงสถานการณ์คืนนี้นะครับ เพราะประมาณสี่โมงเย็นเนี่ยมันเริ่มสร้างฉากแล้วกล่าวหาทหารไทย ไปยิงประชาชนมันเจ็บห้าราย มันถึงขั้นกับรัฐบาลกัมพูชาออกแถลงการ ส่งไปทั่วโลก เราต้องวิเคราะห์ว่าไอ้ฮุนเซนมันจะมาแผนอะไรอีกไอ้ฮุนมาเน็ตมันจะมาแผนอะไรอีก นะครับ มันจะเปิดฉากยิงเรา แล้วก็บอกว่า เรายิงประชาชนมันก่อน มันจะอ้างอย่างนั้นนะครับจะอ้างความชอบธรรมอย่างนั้น แต่มันก็ยังสองจิตสองใจ ทหารไม่ได้ออกมาพูดแล้วครับผมเป็นแนวหลังผมออกมาพูดเองว่าเที่ยวนี้มึงลองเปิดศึกมาสิไอ้ฮุนเซนเขาบอมปราสาทมึงแน่เขาบอมปราสาทมึงแน่ ไอ้เที่ยวก่อนพอเราพูดไปอะไรไปมันก็ออกมาโวยวายนะครับหาว่าไทยนี่จะ ไปเล่นไปจะไปลอบ พิฆาตมันถึงก็ออกแถลงการเลยนะครับ ว่าคิดว่าไทยคงไม่กระทำ เช่นนั้นนะ กลัวไอ้เวรนี่กลัวครับ ผมว่าตอนนี้เขาไม่ได้อยู่ที่บ้านเขาแล้วครับทั้งฮุนเซนฮุนมาเน็ตครับสถานการณ์อย่างนี้เนี่ยมันเข้า ที่หลบซ่อนมาแล้ว